โอเคนะครับ ทีนี้ก็มาถึงนาทีที่ทุกคนลอยคอนะ นี่ เรามาแกะแบตกันมาดูว่าด้านในเป็นยังไงนะครับ อันที่จริงผมแอบดูไปแล้วแหละ ทำเป็นลุ้นไปงั้นแหละนะโอเค นี่ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มี บี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ตัวเซลล์แบต งานประกอบเนี่ย อันที่จริงมันมันก็จะเละนิดนึงตอนผมรื้อนะ แต่เท่าที่ดูงานประกอบเนี่ยก็เหมือนจะเป็นงานประกอบมือนะ งานแพ็คมือจากโรงงานจีนนะครับ ก็ ไม่ไม่ได้ถือว่าเรียบร้อยเหมือนเหมือนงานสำเร็จรูปทั่วไป แต่ว่าก็ เพียงพอนะครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับ บี เอ็ม เอส ก็ใหญ่ดีตัวสายด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ตัวเซลล์แบตนะครับ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ดูเซลล์แบตนะครับ น่าจะเป็นเรื่องหลักๆที่ทุกคนอยากดูว่ามันเต็มสเปค สองร้อย แอมป์ไหม ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต สองร้อย แอมป์ สิบสองจุดแปด โวลต์ตามสเปค ซึ่งเท่าที่ดูขนาดของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ สองร้อย แอมป์ทำได้นะ แบตฟอสเฟต สามจุดสอง โวลต์ ดูจากขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงอย่างเงี้ย สองร้อย แอมป์ก็น่าจะเต็มนะครับ นี่นะ สองร้อย แอมป์เต็มได้สบายๆ ขนาดประมาณนี้ ทั้งหมดอนุกรมกัน สี่ เซลล์นะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็น สิบสองจุดแปด โวลต์นั่นเองตามสเปคแบตเตอรี่นะครับ แถมยังเป็นอ่าอ่าแถมยังนะครับ อีกจุดหนึ่งที่บ่งบอกได้ถึงขนาดความจุของแบตเตอรี่เลยก็คือนี่เขาจะมีอ่า nameplate ตรงนี้ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ย อ่าตัวเลขด้านล่างเนี่ยของแต่ละเซลล์จะไม่เท่ากันแต่จะใกล้ๆเคียงกันน่าจะเป็นตัวเลขความจุของแบตเตอรี่นะครับนี่ สองแสน กว่ามิลลิแอมป์ก็น่าจะคิดเป็น สองร้อย แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะเป็นแบต สองร้อย แอมป์เต็มนะครับอ่าสำหรับใครดูสเปคแบตตัวนี้อยู่กำลังมองหาว่าจะซื้อมาใช้ก็ สองร้อย แอมป์น่าจะเต็มนะครับ แต่ใช้จริงเราก็จะ discharge ดี โอ ดี กันที่เรา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะได้สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ เราจะ discharge กันประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็คงได้เห็นกันไปแล้วในส่วนของไส้ในนะครับ ทีนี้มาว่ากันด้วยอาการเสียของแบตเตอรี่ ซึ่งผมได้เช็คไปแล้ว ก็เจอจุดเสียแล้วแหละ ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ เนี่ย เนี่ยจุดเนี้ยเห็นไหม อ่ารอยเลเซอร์ spot busbar ตรงนี้นะครับ มันหลุดนี่ busbar หลุดตรงนี้ก็ทำให้ บี เอ็ม เอส ตรวจสอบไม่เจอแรงดัน ของเซลล์นี้ พอ บี เอ็ม เอส ตรวจสอบไม่เจอแรงดัน ก็แน่นอนสั่งตัดนะครับ สั่งตัดก็ทำงานไม่ได้ เนื่องด้วย busbar ตรงนี้มันหลุดนะครับ และผมก็ได้ไล่เช็คแรงดันแต่ละเซลล์แล้ว ทั้งหมด สี่ เซลล์นะครับ ยังมีแรงดันอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกันปกติ แต่ยังไม่ได้เช็คค่า ไอ อาร์ นะ เช็คแค่แรงดันก็ถือว่าปกตินะครับ ก็ประมาณ สามจุดสี่ โวลต์เท่ากันทั้ง สี่ เซลล์เลย เพียงแค่ busbar สะพานไฟตรงนี้มันหลุดแค่นั้นเอง มันก็เลยไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้แนวทางตรวจซ่อมนะครับ ก็มีอยู่ สอง อย่าง สอง วิธี ก็คือรื้อแบตออกมานะครับ แล้วก็ส่งไป spot เลเซอร์เหมือนเดิม กับวิธีที่สอง ถ้า ดูแล้วค่าใช้จ่ายในการ spot เลเซอร์มันสูง วิธีที่สองก็คงจะใช้เป็นตู้เชื่อมอาร์กอนลองเชื่อมดู ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหมนะครับ ก็ต้องเป็นตู้ เอ ซี ดี ซี นะครับ ซึ่งจะสามารถเชื่อมอลูมิเนียมแบบนี้ได้นะครับนะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใช้วิธีไหนในการซ่อม แต่บัดกรีไม่ได้แน่นอนนะครับ หลายคนคงยังงงว่าทำไมไม่บัดกรี อลูมิเนียมบัดกรีไม่ได้นะครับ แล้วก็ขั้วแบตตรงข้างล่างก็น่าจะเป็น คล้ายๆอลูมิเนียมเหมือนกัน ก็บัดกรีไม่ได้อยู่แล้ว เราก็มีสองทางเลือกไม่ spot เลเซอร์ก็เชื่อมอาร์กอนเอานะครับ เซลล์แบตน่าจะยังใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวต้องแจ้งประเมินค่าดำเนินการกับลูกค้าดูก่อนว่าจะเอาแนวทางไหนนะครับนะโอเคก็คงได้เห็นไส้ในกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะก็เท่าที่ดูงานประกอบเนี่ยก็ ถือว่าไม่ได้เรียบร้อยสักเท่าไหร่แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานในส่วนของเซลล์แบตเตอรี่ผมมองว่าเต็ม สองร้อย แอมป์แน่นอนนะครับขนาดประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นใครกำลังมองหาแบตเตอรี่สำเร็จรูปลักษณะนี้อยู่ก็สามารถซื้อมาใช้ดูอ่าซื้อมาใช้กันได้สำหรับเจ้า Powmr แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวใครสนใจตัวสินค้าเนี่ยผมจะลองหาร้านค้าใน Shopee ดูนะครับถ้าเจอร้านค้าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ